สวัสดีครับพี่น้อง ถนนเส้นมิตรภาพครับ โคราชขอนแก่นครับ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3ครับใครออกมาก็ต้องทำใจนะครับรถติดยาวเลย ดูเลยครับ รถปิกอัพชน ท้ายรถ ทัวร์ครับ เพิ่งชนกันสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ไม่มีคนเจ็บครับ ใส่ล้อประกันครับ แล้วด้านหน้าก็ ไฟไหม้เกาะกลางครับ ไฟไหม้ยาเกาะกลาง ข้างหน้าครับ ควันกรุ๊บเลย คนที่สัญจรไปมาก็ระวังด้วยครับ ควันโหมเลย รถทัวร์ก็มีคนอยู่เต็มรถครับ รถติดยาวเลยครับ ดูได้รถติดยาวเลยครับ ใครที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้ครับก็ทำใจครับ แต่รถมันก็สามารถผ่านไปได้ครับ ผ่านไปได้ครับเพราะว่า เลนซ้ายสามารถวิ่งผ่านไปได้ รถปิกอัพด้านหน้าพังครับ เนี่ยเจ้าของรถคนขับปิกอัพมายืนโบกรถเลย แต่ที่แน่ๆรถเนี่ยติดแน่ครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ชนฝั่งขาเข้ากรุงเทพ โอ้ยาวเลยครับ ยาวเลย ติดยาวเป็น10 กิโลครับ ตำรวจมาแล้วครับ ตำรวจมาเจรจาแล้วให้ เอารถออกไปก่อนมั้ง เพราะว่ารถมันติดยาวครับ นี่ครับยาวเลยครับ ไปไกลเลยครับ ติดยาว20-30 กิโลครับเนี่ย ตำรวจกำลังเจรจา ให้เอารถออกครับ เพราะว่ารถมันติดยาว ใครที่จะเข้ากรุงเทพก็ต้องทำใจครับ ตำรวจเคลียร์รถออกไปแล้วครับ แต่รถ ปิกอัพสงสัยยังวิ่งไปไม่ได้หรอกเพราะว่า หนาพังเยอะเลย รถปิกอัพนี่ต้อง เอารถมาลากอะดูทรง ช่วงตลาดแคบ้านวัดนะครับ อุบัติเหตุที่รถชนกัน ช่วงตลาดแคบ้านวัดนะครับ อุบัติเหตุ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จะเข้ากรุงเทพก็ต้อง ทำใจครับ แต่ตอนนี้รถบัสออกไปแล้ว เหลือแต่รถปิกอัพครับยัง ต้องมีรถมาลากอ่ะดูทรง ต้องใช้รถลากแล้วครับ เราวันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมจะแจ้งข่าว ในช่วงที่รถมากๆนะครับ ขาเข้ากรุงเทพ ใครที่เข้ากรุงเทพก็ติดตามนะครับจะได้เตรียมใจล่วงหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ